สวัสดีครับพี่น้องป้องไปเลิกงานแล้วกับมาพ้อกันอีกเช่นเคย หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวมื้อนี้ ได้ตำป่าตำป่า ตำป่ากับไอ้หอยแครงอ่ะ หอยแครงไอ้ ซื้อมาห้าโตห้าโตหกโต ตำป่ายั่วๆมื้อนี้หิวข้าวแล้วบ่ไหวแล้วจวด อืม ร้านนี้บอกเลยเด็ด สุดเท่านั้นร้านนี้ อืม ยั่วๆ อืม เราเรื่องครีเอเตอร์ พ่อที่บอกตู้ให้นะ จะทำคลิปปัง ให้มีคนดู ก็คืออะไร ถึงต้องง่ายๆเขาเฮ็ดเนาะ ถึงต้องง่ายๆเขาเฮ็ดเขาออกมาเว้าออกมาแนะนำในนั้นในนี่ในนี่ ฮู้บ่เป็นหยังคลิปเขาจังปัง ก็เพราะมีคน ที่ว่าอยากต้องการคำแนะนำต้องการคำอย่างมีคนมีครีเอเตอร์เยอะไง ในประเทศเนี่ยครีเอเตอร์เยอะพวก ผู้เฒ่าผู้แก่น่ะ ก็เข้าไปเบิ่งเข้าไปอย่างคลิปเขาก็เลยปัง เขาจะบอกนะ ให้กลับมาเฮ็ดคลิปตัวเอง ไปมีปฏิสัมพันธ์กับบ่แม่นว่าบ่ดีหรอก ก็ดีอยู่แต่มันก็บ่ได้บ่ได้ซอยหยัง มันบ่ได้เฮ็ดให้คลิปเฮาปังดอก อันดับแรก กลับมาเฮ็ดคลิป จะบอกให้นะ สามวิถึงห้าวิแรกนี่สำคัญมากเลยการเฮ็ดคลิปอ่ะ เพราะอย่างบ่ติ เออ คนที่หยุดเบิ่งเฮา ที่หยุดเบิ่งคลิปเฮาเนี่ย กะ ห้า สามวิถึง ห้าวิแรก เฮาที่ใดให้คนหยุดเบิ่งเฮาก่อนสาม สามสี่วินี่น่ะ เฮ็ดดึงดูดคนน่ะ บ่แม่นออกมาแบบ เว้าง่อยๆมันเฮ็ดให้อยากนอนเด้ มันสิบ่มีคนอยากเบิ่งอ่ะ อืม สามวิ ถึงห้าวิแรก เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ให้เขาหยุดเบิ่งเราอ่ะ สำคัญมากเลยการเฮ็ดคลิปอ่ะ สามวิถึงห้าวิแรกอ่ะ แล้วต่อต่อไป ผ่านไปสามวิห้าวิ การ entertain คลิปของเราการเฮ็ดหยังของเราเนี่ย เขาเฮ็ดให้เขาเบิ่งแล้วบ่เบื่อ มันบ่คือช่องใหญ่เด้ ช่องใหญ่เวลาเขาแบบ เอ่อ เล่นมุกแม่นบ่ เฮาฮู้ทั้งฮู้นะ ว่ามุกมุกนี้อ่ะ มันต้องจบแบบนี้ มันต้องเป็นจั่งซี้ แต่เฮาก็หยุดเบิ่ง เบิ่งเพราะหยังเพราะว่าเขาดังไง เขาดังไงเขาเป็นช่องใหญ่ไง แต่ถ้าช่องน้อยๆแบบไทยเฮาเฮ็ดเนี่ยเขาจะเลื่อนผ่านเขาเพราะว่าพอเล่นมุกไปปุ๊บเขาจะบอกมุกโบราณ เชยแล้วเขาจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าช่องใหญ่เฮ็ดมันสิบ่แม่นแบบนี้นะถ้าช่องใหญ่เฮ็ดเนี่ยมันสิเขาจะหยุดเบิ่งถึงที่รู้ว่านี่มันต้องจบแบบนี้เขาก็ต้องเขาก็หยุดเบิ่ง อืม นัว การเว้าการคุย เฮ็ดจั่งใดอะ บ่ให้เขาอยากหลับในคลิปของเราอะ บ่ให้เขาง่วงนอนอะ เขาก็สิหัวเขาก็สิยิ้มเขาก็สิเบิ่งต่อนั่นล่ะ รู้หรือว่าข้อยก็เว้าไปซื่อแหล้วข้อยก็ยังบ่ผ่านคือกัน <laughs> เว้าฆ่าเวลากินข้าวซื่อ เอ้า จวด อื้อหือ จวด อืม หิวข้าวนะมื้อนี้ อืม หอยหอย เรื่องหอยหอยนี่ไว้ใจผมเลย เนี่ยเนี่ย นี่นะนี่นะต้องใส่แบบนี้นะ ใส่แบบนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยล่ะ ยั่วขนาดเนี่ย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  นะมึงนะ อืม อืม เด็ดมาก ไม่ใช่เด็ดธรรมดาเด็ดมาก ตำป่าร้านนี้แซ่บขนาดวะ การกินหอยแครงนี่ต้องกินแบบมันมีเลือดเนี่ยจังหน่อยเด้อ หอยแครงผสมหอยเชอรี่นี่มัน เนี่ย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  หอยแครงผสมหอยเชอรี่เนี่ย บึ๊บ อืม เขาท่ามาก โอ้เลือดขนาดนี้วะ มีเลือดขนาดวะ เรียกว่าเด็ดมากเนี่ย คือยากถึงนี่แหละ แต่ไม่กินนี่คือ คือย่างอะไรจังซื้อกินนะถ้าบ่คือย่างบ่ซื้อกินเนี่ย คือย่างแห้งอะไรอ่ะ เนี่ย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  เบิ่งเนี่ย อืม สุดยอด อืมเลือด เนี่ยซื้อมา หกตัวปะ หอยแครงอ่ะ หกตัวกัน บอกว่าแต่นั่นหรอก ห้าสิบบาท หกตัวหกตัวได้หกตัว หกตัวเจ็ดตัว อืม เข้าท่าเข้าท่า ฝนตกเนี่ยตอนนี้เลยฝนตกมามามาตกตลอดไหม แต่เมื่อวานฝนตก อืม บึบ อืม ตกจ้อย ลาดลาดลาดปลาร้าปลาร้าปลาร้า ปลาร้านัวๆครับปลาร้านัวๆครับผม บึบ อันสุดท้ายอันสุดท้าย บึบ ต้องเอาไอ้ ส้มตำเอาส้มตำใส่ตำปลาใส่ ดอกสุดท้ายต้องกินแซ่บๆเลย กินอย่างกระยานะ โดยเฉพาะไอติมนะ ไอติมเนี่ยถ้าไปกินคำสุดท้ายเนี่ยถ้าเรากินมาแล้วบอกคำสุดท้ายตกพื้นเนี่ยโอ้โหแบบ เป็นอะไรที่เสียอารมณ์ที่สุดแต่อันนี้คือที่บตกพื้นหรอวะ หนึ่งสองสามบับ อืม โอเคมากโอเคมาก สุดสุด ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเลือกคลิปนะ สามถึงห้าวิแรกเนี่ย สำคัญมาก การทำคลิปอ่ะ เขาเฮ็ดจั่งใด ให้มันสะดุดตาเขาหยุดเบิ่งเฮาอ่ะ สามวิห้าวิแรกเนี่ยสำคัญ ถ้าต้นคลิป บ่น่าสนใจแล้ว เขาเลื่อนผ่านเขาบ่เบิ่ง แต่ถ้าต้นคลิป สามสี่วิแรกเนี่ย มันดึงเขาอยู่ได้อ่ะ มันน่าสนใจอ่ะ เขาก็จะอยู่เบิ่งถึงเขาจะเบิ่งบ่จบคลิปแต่เขาก็เบิ่งผ่านไปนาทีนาทีกว่าสองนาที แต่ถ้าต้นคลิปบ่น่าสนใจแล้วกัน เขาก็เลื่อนผ่านนั่นแหละ อิ่มปะเนี่ยสวัสดีครับผม มื้อใหม่พอกันไหม